สปอยด่วนมังงะวันพีชในตอนที่ 1032 เสียงปริศนาที่สามารถปลุกพลังของดาบเอ็นมะได้ สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่อง OverReview กันอีกครั้ง แล้วก็สวัสดีแฟนคลับการ์ตูนเรื่องวันพีชทั้งหลายเลยสำหรับคลิปนี้นะครับแน่นอนจะเป็นสปอยด่วนของมังงะวันพีชในตอนที่ 1032 นะครับซึ่งหากใครนั้นไม่อยากโดนสปอยนะครับสามารถแปะโป้งคลิปนี้ไว้ได้ก่อนเลยนะครับคือปิดไปก่อนเนาะเพราะว่าเนื้อหามันสปอยแบบจัดเต็มมากๆเลยโอเคเพื่อไม่เสียเวลาถ้าอย่างนั้นนะครับไปรับชมความสนุกความมันของคลิปนี้นะครับแบบจัดหนักจัดเต็มกันเลยดีกว่าแต่อย่าลืมนะครับกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณเพราะหากไม่กดกระดิ่งนะครับมันจะไม่แจ้งเตือนคุณเลยเวลาผมลงคลิปใหม่ๆด่วนๆแบบนี้โดยสำหรับชื่อตอนอย่างเป็นทางการสำหรับมังงะวันพีชในตอนที่ 1032 จะมีชื่อตอนว่าสุดยอดดาบที่รักคู่กายของโอเด้งโดยเริ่มตอนมาของมังงะตอนนี้นะครับเราจะได้เห็นมัลโก้นะครับหลังจากที่ก่อนหน้านี้สภาพเนี่ยล่อแร่ซะเหลือเกินใช่ไหมครับเหนื่อยล้าสุดๆจากการต่อสู้เพราะว่าจะต้องตั้งรับนะครับการปะทะกัน2คนเลยเนาะระหว่างควีนนะครับแล้วก็คิงในการโจมตีพร้อมกันดูเหมือนว่าตอนนี้มัลโก้นั้นนะครับเริ่มจะคืนสภาพของตนเองแล้วเพราะเขานั้นนะครับได้กลายร่างเป็นร่างนกฟีนิกซ์ของตนเองนะครับแล้วก็มุ่งหน้าไปณสถานที่หนึ่งกับอีโซตัดเหตุการณ์ไปที่ยามาโตะนะครับดูเหมือนว่าฟูกะนะครับ number หมายเลข2ของกลุ่มโจรสลัดร้อยอสูรไคโดไอ้เจ้าฟูกะนี้เนี่ยไม่ได้เป็นศัตรูนะครับกับยามาโตะเพราะว่าฟูกะนั้นเปรียบเสมือนเป็นเพื่อนของยามาโตะก่อนหน้านี้อยู่แล้วซึ่งอันนี้เนี่ยหมายความว่าตอนที่แล้วนะครับที่ฟูกะนั้นกำลังวิ่งตามอยู่เนี่ยน่าจะประมาณว่าวิ่งตามเพื่อนไปประมาณนั้นนะครับไม่ได้วิ่งตามไปเพื่อจะไล่ล่าและหากใครจำกันได้นะครับในตอนที่แล้วเนี่ยก็คือโรบินกับทางด้านของบลูคนะครับบลูคเนี่ยอุ้มโรบินนะครับแล้วก็ลงมาจากด้านบนใช่ไหมในตอนนี้นะครับก็รู้เลยแหละครับว่าทั้งสองคนนี้เนี่ยตกไปอยู่ที่ไหนนะครับเพราะว่าดันบังเอิญนะครับไปตกอยู่ที่บนหัวของฟูกะซึ่งก็เป็น number หมายเลข2ที่ผมพูดไปก่อนหน้านี้ซึ่ง CP0 นั้นที่กำลังไล่ตามนะครับนิโคโรบินกับบลูคนะครับอย่างขมักเขม้นเลยนะครับเรียกได้ว่าไล่ตามนะครับยิ่งกว่าไม้นะครับก็คือพยายามจะมาให้เร็วที่สุดเท่าที่จะเร็วได้แต่อาจจะเพราะความเร่งรีบเกินไปนะครับจึงทำให้เนี่ยพวกเขาเนี่ยก็เลยบาดเจ็บนะครับจากการที่ถูกไฟปีศาจที่คันจูโร่นั้นได้สร้างขึ้นมานะครับก็คือหล่นใส่ตัวเองนะครับจึงทำให้อาจจะมีรอยแบบว่าบกช้ำนะครับหรือว่ารอยแผลไฟไหม้นะครับจากไฟปีศาจนะครับของเจ้าคันจูโร่จึงให้พวกเขานั้นนะครับไม่มีทางเลือกก็เลยหล่นลงมาจากชั้นบนนะครับเหมือนนะครับกับโรบินแล้วก็ทางด้านบลูคนั้นที่ตกลงมาซึ่งในระหว่างนั้นเองนะครับเจ้าอาภูนะครับก็วิ่งมาพอดีนะครับและดันมาเจอนะครับกับ CP0 เจ้าอาภูนั้นนะครับก็แบบว่าเฮ้ยเห็นโอกาสอันดีแล้วฉันเนี่ยอยากจะรับจ็อบสักหน่อยก็คือหาเงินนะครับโดยการที่มันนั้นจะถ่ายรูปนะครับ CP0 พวกนี้เนี่ยเพื่อไปขายนะครับให้กับนักข่าวเจ้ามอร์แกนนะใครงงว่ามอร์แกนคือใครก็คือไอ้นักข่าวเนี่ยที่เคยถ่ายรูปนะครับหรือให้ข่าวว่าลูฟี่นั้นเก่งอย่างนู้นอย่างนี้จนกลายเป็นจักรพรรดิคนที่5นั่นแหละก็คือการถ่ายรูป CP0 ไปปกติ CP0 เนี่ยก็น่าจะลับพอตัวเลยนะก็คือคนไม่ได้เห็นง่ายๆเจ้าอาภูก็เลยอาศัยจังหวะนี้เนี่ยแหละหาเงินรับจ็อบหน่อยนะครับพี่แกก็เลยถ่ายรูปไป ซึ่งก็มีการเฉลยด้วยนะครับว่า CP0 นั้นนะครับก็รู้นะครับว่าเดรกนั้นเป็นใครนะครับก็คือรู้แหละว่าเดรกนั้นอยู่หน่วยซอสนะครับซึ่งตามทฤษฎีแล้วนะครับก็ควรจะเป็นพวกเดียวกันใช่ไหมแต่กลับกลายเป็นว่านะครับจะเป็นการต่อสู้กันก็คือ CP0 นั้นจะต้องปะทะอาภูนะครับแล้วก็เดรกที่ตกกระไดพลอยโจรนะครับที่จะต้องต่อสู้ด้วยในครั้งนี้เหตุการณ์ถูกตัดไปที่การต่อสู้นะครับก็คือโซโลนั้นที่กำลังปะทะกับคิงอยู่นะครับซึ่งดูเหมือนว่าคิงนั้นก็จะมีความสามารถพิเศษนะครับที่เหมือนกับควีนนะครับแล้วก็ซาสกิเลยคือร่างกายของพี่แกนั้นสามารถดัดแปลงบางสิ่งบางอย่างในการใช้ในการโจมตีได้ก็ใครจำกันได้นะครับอย่างควีนก่อนหน้านี้เนี่ยก็สามารถดัดแปลงร่างกายนะครับในการยิงแบบว่าเป็น missile นะครับหรือรูปแบบการโจมตีได้ซึ่งคิงนั้นก็คงจะออกแนวนั้นนะครับสรุปแล้วเนี่ยกลายเป็นตัวเท่หรือตัวฮากันเนี่ยพี่คิงซึ่งในระหว่างที่ต่อสู้กันอย่างดุเดือดนั่นเองนะครับดูเหมือนว่าคิงนะครับจะไม่ได้กลายร่างเป็นร่างไดโนเสาร์แล้วโดยเขานั้นใช้ร่างมนุษย์ปกติของตนเองนะครับเพื่อใช้วิชาดาบในการต่อสู้กับโซโลซึ่งโซโลนะครับที่ต่อสู้ด้วยนะครับก็สงสัยแหละครับว่าสรุปแล้วในคิงเนี่ยเป็นตัวอะไรกันแน่จะเป็นมนุษย์เงือกหรือเปล่าหรือจะมีสายเลือดของไอ้พวกคนยักษ์อยู่ซึ่งโซโลก็สงสัยแหละครับว่าคิงนั้นคงจะมีพลังแปลกๆแน่นอนจากเผ่าพันธุ์อันแปลกนะครับของคิงจึงทำให้เขานั้นนะครับจะต้องรู้นะครับเกี่ยวกับเรื่องเผ่าพันธุ์ของคิงให้ได้เพราะหากไม่รู้นะครับโอกาสที่จะชนะคิงเนี่ยคงเป็นเรื่องยากสุดๆเลยนะครับที่ไม่รู้เลยว่าศัตรูนั้นมีกลไกนะครับความสามารถอะไรบ้างซึ่งในระหว่างต่อสู้นั่นเองนะครับโซโลกลับได้ยินเสียงนะครับของชามิเซนซึ่งจะเป็นเครื่องดนตรีของญี่ปุ่นนะครับโดยจะเป็นเครื่องดนตรี3สายนะครับโดยดังออกมานะครับจากที่ไหนก็ไม่รู้ซึ่งปรากฏว่าดาบเอ็นมะนั้นนะครับมันมีการตอบสนองนะครับกับเสียงดนตรีซามิเซนนะครับที่ปรากฏขึ้นซึ่งก็ดูเหมือนว่าเจ้าโอโรจินั้นนะครับจะได้ยินเสียงของชามิเซนด้วยนะครับมันก็เลยนะครับพยายามจะหาแหละครับว่าใครมันอาจมาเล่นในชามิเซนตอนนี้ซึ่งปรากฏว่านะครับพบกับคนปริศนาคนหนึ่งนะครับแล้วก็เป็นการจบไปนะครับให้เรานั้นงงอีกแล้วว่าไอ้คนปริศนาคนนั้นเป็นใครกันแน่ซึ่งประเด็นนี้น่าสนใจเลยนะครับสรุปแล้วใครกันที่เล่นชามิเซนนะครับหรือจะเป็นฮิโยริหรือเปล่านะครับหรือจะเป็นตัวละครที่มันพีคกว่านี้ที่ปริศนากว่านี้นะครับให้พวกเรานั้นได้รู้นะครับเพราะสามารถปลุกพลังนะครับของดาบเอ็นมะมาได้ผมว่าไม่ธรรมดาแน่นอนก็ทั้งหมดนี้นะครับเป็นสปอยด่วนของมังงะวันพีชในตอนที่ 1032 นะครับเด็ดนะครับสมการรอคอยหรือเปล่าบอกเลยแหละครับว่าเนื้อเรื่องนั้นยิ่งเข้มข้นไปเรื่อยๆแล้วนะครับและก็ใกล้ถึงบทสรุปของภาคนี้เสียทีนะครับซึ่งผมรอดูเลยแหละครับว่าคู่เอกนั้นนะครับลูฟี่ปะทะไคโดจะเป็นอย่างไรก็เพื่อนๆนะครับก็ลองคอมเมนต์มานะครับและเหมือนเดิมเมื่อมีสปอยแบบนี้ก็จะต้องมีถามตอบหรืออ่านความคิดเห็นท้ายคลิปนะครับเหมือนเป็นการพูดคุยกันนะครับระหว่างผมกับคนในช่องใครที่คอมเมนต์มาในช่วง 1-2 สัปดาห์ที่ผ่านมานี้นะครับจะถูกคัดสรรมาในการพูดคุยโอเคไม่เสียเวลาไปดูกันดีกว่าว่ามีความคิดเห็นไหนที่น่าสนใจกันบ้างเริ่มต้นที่ความคิดเห็นแรกนะครับของคุณ11ธนกิจทำเบอร์3ด้วยได้ไหมครับผมอยากชัวร์ว่าเบอร์3ใครกันแน่หมายถึงว่าเบอร์3ของกลุ่มโจรสลัดหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ใช่ไหมทำได้ครับแต่พูดตรงๆนะมันก็ไม่ชัวร์นั่นแหละเพราะอะไรนะครับมันไม่ได้เป็นข้อมูลยืนยัน Official แต่ก็จะพยายามนะครับทำให้มันใกล้เคียงที่สุดเลยนะครับว่าใครนั้นเหมาะสมในการเป็นเบอร์3ของกลุ่มโจรสลัดต่างๆมาต่อที่ความคิดเห็นต่อไปนะครับของคุณรัตดาวีสีแสงเลลี่จะอยู่ถึงตอนลูฟี่เป็นราชาโจรสลัดไหม คิดว่าอยู่นะครับเพราะว่าเขาก็ปูบทบาทมาเนาะว่าเลลี่นั้นเป็นอาจารย์ของลูฟี่นะครับแล้วก็เลลี่นั้นเนี่ยก็คือเป็นคนของยุคเก่าใช่ไหมเคยเกือบเห็นโรเจอร์นั้นแบบว่าได้ไปถึงนะครับจุดสูงสุดของการเป็นโจรสลัดแล้วเชื่อว่ายังไงเขาก็คงไม่เขียนให้เลลี่ตายนะครับและอีกไม่นานหรอกผมว่าคงไม่เกิน2ปีนะครับหรือว่าเผลอปีนี้ด้วยซ้ำที่เราจะได้เห็นลูฟี่นั้นนะครับได้เป็นราชาโจรสลัดหมายถึงนะครับในเรื่องนะหมายถึงในเรื่องเนี่ยปีเนี่ยอายุตอนลูฟี่19เนี่ยก็คงอาจจะได้เห็นแล้วในการเป็นราชาโจรสลัดแต่ก็ไม่แน่นะอาจจะมี time skip ก็ได้ก็ต้องไปรอดูกันอีกทีมาต่อที่ความคิดเห็นต่อไปนะครับของคุณอัลฟาพาคินถ้าโรเจอร์ยังอยู่เอสน่าจะยังไม่ตายเพราะในสงครามมารีนฟอร์ดโรเจอร์ต้องไปช่วยลูกแน่นอนหนวดขาวก็จะรอดด้วยเพราะมีโรเจอร์ไปช่วยสู้ก็จริงนะครับหากโรเจอร์ไปช่วยสู้นะครับก็คือกลุ่มโรเจอร์มันเก่งอยู่แล้วยิ่งไปรวมกับกลุ่มหนวดขาวด้วยนะครับยังไงนะครับทหารเรือไม่ไหวนะครับเผลอๆทหารเรือนั้นไม่กล้าจับเอสนะครับในฐานะลูกชายของคนที่เป็นราชาโจรสลัดอย่างโกดีโรเจอร์เลยด้วยซ้ำนะครับเพราะว่ามันมีแต่เสียไงเจอคนเก่งๆนะครับมาต่อสู้กับตนเองมาต่อที่ความคิดต่อไปนะครับของคุณสองโลกแผลที่หน้าอกของหนวดขาวโรเจอร์ก็เป็นคนฝากไว้นะถ้าสู้กันแบบเอาเป็นเอาตายโรเจอร์น่าจะเก่งกว่านิดหน่อยสภาพประมาณลูฟี่ชนะรุจิมันก็มีความเป็นไปได้นะครับแต่ถ้าพูดถึงนะครับข้อมูล Official ที่อาจารย์โอดะยืนยันมาบอกว่าโรเจอร์กับหนวดขาวนั้นฝีมือเทียบเคียงกันเลยคือพอๆกันเลยมันก็เลยทำให้นะครับจะไปตีว่าคนนั้นจะเก่งกว่าคนนี้จะเก่งกว่าก็เลยยากก็เอาตามข้อมูล Official ก่อนละกันว่าโรเจอร์กับหนวดขาวนั้นฝีมือใกล้เคียงกันแต่ถ้าพูดตามชีวิตจริงแล้วต่อให้ฝีมือใกล้เคียงกันนะครับมันจะมีช่วงจังหวะหนึ่งที่คนคนนั้นเนี่ยอาจชนะอีกคนหนึ่งก็ได้นะครับมันก็เลยแบบว่าทำให้มันก็ไม่มีอะไรเป็นสูตรตายตัวหรอกว่าคนนั้นจะเก่งกว่าหรือว่าอ่อนกว่านะครับแต่ก็เอาตามข้อมูลก็คือฝีมือพอๆกันมาต่อที่ความคิดเห็นต่อไปนะครับของคุณอนนบบุญยิ่งขออ้างอิงทีครับว่ายิ่งแก่ยิ่งอ่อนลงเอามาจากตอนไหนสำหรับข้อมูลตรงนี้นะครับจริงๆแล้วเนี่ยในเรื่องนะครับก็มีบอกในหลายๆครั้งนะครับอย่างเช่นซิลเวอร์เรรี่นะครับตอนที่ปะทะกับคิซารุก็บอกแหละครับว่าเฮ้ยพอเขาแก่ลงเนี่ยฝีมือของเขานั้นนะครับก็ไม่เหมือนเดิมนะครับหรือแม้กระทั่งหนวดขาวนะครับที่เขานั้นนะครับได้รับฉายาว่าเป็นชายที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกเขายังพูดตัดพ้อเลยแหละครับว่ายังไงเนี่ยเขาก็เป็นคนธรรมดานะครับยังไงมันก็ต้องมีแบบว่าช่วงที่อ่อนแอลงอยู่แล้วหรือแม้กระทั่งกราฟนะครับยังบอกเลยแหละครับว่าเขาเกลียดจังเลยเนี่ยตอนที่เขาแก่นะครับซึ่งมันก็เป็นการบอกเป็นในๆแหละครับว่าพอแก่ลงนะครับฝีมือความสามารถหรือพละกำลังนั้นก็ถดถอยลงไปด้วยนะครับซึ่งจริงๆก็ไม่ใช่เรื่องแปลกเนาะคือชีวิตจริงอ่ะคนเราก็ลองคิดดูนะครับนักกล้ามหรือว่านักมวยเก่งๆนะครับพออายุ 70-80 ถามว่าจะมีแรงไปต่อยนะครับกับคนปกติหรือเปล่านะครับไม่มีนะครับสังขารมันไม่เที่ยงอยู่แล้วซึ่งผมว่าโอเคเลยนะไอเนี้ยมันเป็นการบ่งบอกนะครับความเรียวของวันพีซนะครับพอแก่ลงนะครับฝีมือก็ต้องถดถอยลงมาต่อที่ความคิดต่อไปนะครับของคุณพีรพงศ์พี่ครับถ้าอยากรู้ว่า S ยังอยู่ตอนนี้ลูฟี่กับ X ใครเก่งกว่ากันแน่นอนนะครับปัจจุบันนี้นะครับยังไงลูฟี่ต้องเก่งกว่าอยู่แล้วนะครับพี่แกก็อยู่ในฐานะจักรพรรดิคนที่5ฝีมือครบครันเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นพลังผลปีศาจฮาคิต่างๆนะครับขั้นสูงสูงแทบจะทั้งหมดเลยเรียกได้ว่าอัปเกรดมารัวๆนะครับถ้า S มาสู้ในตอนนี้นะครับบอกเลยแหละว่าแพ้แน่นอนนะพี่ๆของเรานั้นอัปเกรดนะครับพลังความสามารถมาแบบรัวๆขนาดนี้มาต่อที่ความคิดต่อไปนะครับของคุณ TS ทบสัน อีกเรื่องคือถ้าให้ค่าทางกบฏมากไปจะทำให้ประชาชนสนใจและมีความคิดอาจสนับสนุนแนวคิดการกบฏก็เป็นไปได้หมายถึงเรื่องเกี่ยวกับคณะปฏิวัติใช่ไหมครับแน่นอนนะครับยิ่งให้ค่ากบฏมากหมายถึงรัฐบาลโลกนั้นไปให้ค่าหัวนะครับกับพวกแบบว่าคณะปฏิวัติมากเกินไปนะครับมันทำให้ประชาชนนั้นยิ่งลุกฮือขึ้นมา feel แบบเฮ้ยคณะปฏิวัติเนี่ยมันก็มีปากมีเสียงในการช่วยเหลือฉันนะซึ่งอันนี้นะครับเป็นแนวคิดที่แบบว่าดีเลยนะที่ทหารเรือนั้นนะครับไม่ให้ค่าหัวนะครับพวกนี้มากเกินไปผมเลยก็ไม่เคยคาดหวังนะครับหรือว่าแทบไม่ได้คาดหวังอยู่แล้วนะครับว่าค่าหัวของคณะปฏิวัตินั้นจะสูงเวอร์เกินเหตุแล้วก็มาที่ความเห็นสุดท้ายนะครับของคุณนายณรงค์ดวงศิลป์เบอร์หนึ่งคืออีวานคอฟมโนไปเรื่อยจริงๆข้อมูลช่องนี้มั่วตลอด ต้องบอกก่อนแล้วกันนะครับว่าอีวานคอฟยังไงเนี่ยผมมั่นใจว่าไม่ใช่เบอร์หนึ่งนะครับเพราะหลายคนจะคิดว่าเฮ้ยเบอร์ศูนย์คือดราก้อนไม่มีทางนะครับอย่างเช่นกลุ่มหมวกฟางลูฟี่คือเบอร์1โซโลคือเบอร์2นะครับก็คือเขาก็ตีค่าไว้แล้วนี่ว่าเบอร์1ก็คือคนที่เป็นอันดับ1ของกลุ่มนั้นๆก็คือสมมติเป็นลูฟี่ใช่ไหมอย่างกลุ่มคณะปฏิวัติอย่างเนี้ยเบอร์1ยังไงนะครับก็ต้องเป็นดราก้อนและเมื่อตีค่าว่าเบอร์2นะครับเป็นซาโบมันก็ตรงตามตัวแล้วนี่อีวานคอฟนะครับมันก็ไม่ได้ feel แบบว่าเก่งขนาดนั้นโอเคเก่งแต่ผมเชื่อว่าอีวานคอฟนั้นก็เหมือนในฐานะเป็นเพื่อนกับดราก้อนนะครับอยู่เคียงข้างมาโดยตลอดแต่ก็ไม่ได้มียศถานะครับคือจริงๆเนี่ยเขานับตามความเก่งนะครับไม่ได้นับตามความสนิทนะครับใครสนิทกว่าจะอยู่อันดับยศสูงกว่านะครับมันก็เลยเป็นเรื่องปกติที่อีวานคอฟนั้นนะครับไม่ได้ถูกนับนะครับเป็นเบอร์2ของคณะปฏิวัติซึ่งเขาก็บอกอย่างชัดเจนแล้วแหละครับว่าซาโบคือเบอร์2ของคณะปฏิวัติส่วนดราก้อนนั้นเป็นเบอร์1นะครับไม่มั่วแน่นอนอันนี้ผมกล้าฟันธงกล้าลบคลิปได้เลยนะครับถ้าแบบว่าอีวานคอฟเป็นเบอร์1นะครับส่วนดราก้อนนั้นไม่ใช่เบอร์1นะครับของคณะปฏิวัติก็ทั้งหมดนี้นะครับเป็น spoil ด่วนของมังงะวันพีซในตอนที่ 1032 นะครับก็ถือว่าเด็ดเหมือนเดิมเลยนะครับแล้วก็มีถามตอบหรือเอาง่ายๆนะครับอ่านความคิดเห็นท้ายคลิปนะครับถ้าอันไหนตอบได้ก็พยายามจะตอบไปทุกท่านนะครับก็ในช่วงสัปดาห์นี้ก็คอมเมนต์มาได้เลยนะครับเดี๋ยวอาทิตย์หน้าเมื่อมี spoil มาเราก็จะมาพูดคุยกันแบบนี้อีกนะครับอยากจะตอบเยอะๆมากเลยคือคอมเมนต์มาเยอะๆนะครับไอ้ที่มันน่าสนใจเนี่ยพยายามจะคัดมานะครับเพื่อพูดคุยกับคนในช่องและเหมือนเดิมนะครับหากใครที่ยังไม่ได้กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณไม่ว่าจะเป็นช่องทาง YouTube หรือใน Facebook Fanpage สะดวกช่องทางไหนก็กดติดตามช่องทางนั้นสำหรับวันนี้คงต้องขอตัวไปแล้วขอขอบพระคุณครับ